หมายเลขอะไรนะ
อ่ะนะครับ ออกมาตามนะครับในรุ่นของเที่ยวป่านะครับ สีเหลืองนี่จากรถ สีเขียวนี่จากโอ้โหไฮวินไฮวิน
โอ้โห
ไฮวินลอยขนาดนี้เลย
กระโดดมากเลยโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยขึ้นไปได้ยังไงขึ้นไปได้ยังไง ขึ้นไปได้ยังไง ตกกระจายหมดเลยนึกว่าพารามอเตอร์โอ้โห ลอยไปอย่างกับพารามอเตอร์เนี่ย
ออกนอกลายป่ะนะออกนอกลายไหม
โอ้โหเมื่อกี้ลอยสวยด้วยแล้วอยู่ในลายด้วยไม่มีปัญหาด้วย
โอ้โหตกใจหมดเลยมาจับขาผมเนี่ย
ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะครับ
ตกใจใช่ไหม
กลัวครับ
<laughs>
โอ้โห เสียวจริงๆนะครับ
เป็นยังไง
รถลอยสูงนี่สี่สูบสี่สูบกับหกสูบ
ดูดู ลอยไหมลอยไหม หกสูบไม่ลอยแต่สี่สูบลอย
นะครับ
เออดูสิ
เสียงเหี่ยวๆมาพร้อมๆกันนะครับ ลอยตลอดเหมือนกันครับไฮวินคันนี้นี่
โอ้โห
โอ้โหแกแรงจริงๆไฮวินนี่
เออดูสิ
เมื่อสักครู่ใครใครเก็บภาพได้ตรงนั้นนะครับผมขอด้วยนะครับจะไปลงในนิตยสารนะครับ
เออ โคตรเลย
นี่เรื่องจริงนะครับใครเก็บภาพตรงนั้นได้ผมขอด้วยนะครับ
ลอยสูงลอยสูงมากเลยใช่ไหม
ลอยสูงมากเลยครับ
อืมเสียดายมากๆเลยนะครับ
โอ้โห ลอยสูงเท่ากับยอดไอ้บูมแบ็คโคที่ตั้งเมื่อกี้นี่เลยครับ
โอ้โห มาแล้วไอ้สองสองคันนี้
มีตัวแทนโอ้ไฟท้ายคันนี้สวยนะ
เออใช่
เขาบอกให้ดับไฟท้ายที่ส่องเข้าหน้านี่เล่นไฟท้ายไฟเบรกเลยโชว์
อัน เอออันนี้ไฟแดงไม่เป็นไรใช่ไหม
โชว์โชว์โชว์ นะครับ
อ๋อ
ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกต
ดูซิจะกระโดดขนาดไหน ป๊าบเข้าให้โอ้ยังไม่โดดนะโอ้โห
ยังไม่เอ๊ะลอยลอยมีรอยมีรอย
โดดโอ้โห
มีรอยมีรอย มีคำนับมีคำนับด้วย
เออ
รถ body คล้ายกันนะครับเป็นในรถของ suzuki คาริเบียนทั้งคู่
ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าช่วงล่างปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกัน
เออ
นะครับ ปรับเปลี่ยนช่วงล่างไม่เหมือนกันนะครับทั้งคู่นี้
เออแล้วเป็นยังไงฮะปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกันปุ๊บมันก็จะขี่แบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้
ขี่บนท้องถนนเป็นยังไง
ก็รถแบบนี้แปลก
แปลก
รถประเภทนี้แปลก
แปลกตำรวจจับ
แรงน่าดูแต่เวลาไปไหนไกลๆต้องอาศัยเข้าไป
<laughs> อ๋อ
ต้องลากไป
ต้องลากไป
ครับแต่อยู่ในสนามนี่แรงน่าดู
อ๋อ บุ้มบุ้มบุ้มมาแล้ววงในเข้าเส้นชัยเวลาดีกว่าใช่ไหม
อ่ะเห็นไหมครับ
โอ้โห
ชิงเหลี่ยมกันที่ใครจะลงไวกว่ากันใครจะตกไปท้ายได้ดีกว่ากัน
กระโดด โอ้โหก ระกระโดดออกจากรถเลยนะ
นั่นแหละนะ
ไปแล้วนะครับกรรมการปล่อยแล้วนะครับเป็นยังไงสีเหลืองนำไปแล้วสีเขียวตามกระโดดไปแล้วเป็นยังไงกระโดดสีเขียวนำแล้วนะครับโอ้
ไอวิน สี สีเขียวนี่โดดไปไงลอยเปล่า
โอ้โห
ไฮวินนี่แกชอบโดดชอบลอยจริงๆนะครับสีเขียวนี่
ล้อ เออล้อท้ายยังลอยไอ้สีเหลืองเป็นไงเครื่องดับ
เอาเอาไอ้สีสีเหลืองนี่งงไปเลย
สีเหลืองสีเหลืองเครื่องดับไหม
ดับไปเลยครับ
อ๋อยังไม่ดับ
เอายังเหรอ ผมนึกว่าดับแบบพารามอเตอร์แล้วลอยลงมาได้อีก
เออไอเราก็เข้าใจ
กระโดดลอยจริงเห็นไหมดูไฮวินโดดนะ
โอ้โหสีเขียวกระโดด
โอ้โหทุกช็อตเลยนะครับ
ผมชอบผมชอบตอนก้นก้นกระดกอ่ะ
ครับ
เออนะก้นมันกระดกดีจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหดูนะครับ
โอ้โหหลุดแท็ก
หลุดแท็กเป็นยังไงลิปปิ้นหลุดอย่างนี้เป็นยังไง
โดนปรับโทษครับแน่นอน
อ๋อโดนแน่นอนนะครับกรรมการครับติดลิปปิ้นด้วยนะครับ
ปรับโทษแน่นอนครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนี่
เพราะริบบิ้นหลุดใช่ไหม
หมายเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดถูกต้องป่ะ หมายเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุด ทราบทราบหมายเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดหมายเลขเจ็ดเจ็ด
โอ้โห
อ่ะ
สีเขียวนี่นำมาลิ้วเลยนะ
เต้นช่วงล่างดีจริงครับโดดแต่ละลูกเนินในเกาะโช้คนี่รับช่วงล่างนี่รับตลอดเหมือนกัน
ใช่ทำให้คนนั่งนี่แบบไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
อ่า
เข้าแข่งขันเตรียมพร้อมผู้ชมเตรียมพร้อมไปแล้วสีขาวโอ้โหมาทีหลังกระโดดก่อนเห็นไหมล่ะ
ขาวขาวแดงนี่ธนพงษ์มีบุญ
เออ
จากเปียกระยองจากระยองนะครับ
อ่ะฮะแล้วสีแดงล่ะ
สีแดงล้วนนี่จากพัทยาเหนือเชียงกง
โอ
ชัยยาถน้องศรี
โอ้ ผมไม่รู้จัก
ถ้าในวงการ offroad เขาจะรู้จักกันดีคู่นี้เขาเรียกคู่กัดกันเลย
<laughs> เอา จริงป่ะ
นี่แหละผัดกันแพ้
ตกลงใครแพ้ใครชนะ
ก็ส่วนมากแล้วธนพงษ์จะชนะ ไปแพ้
<laughs> เออนะ
ไปบอกว่าธนพงษ์แพ้ไม่ได้
ทำไม
กองเชียร์เขาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเขาจะมาเล่นงานเรา
<laughs> โอ้ย
บางทีบางทีเชียร์ใครต้องคอยดูว่าใครใครบ้าง
<laughs> ต้องดูด้วยนะ
ไปเชียร์ส่งไม่ได้เชียร์ส่งเดชโดนเลย
<laughs> เออนะ
ต้องดูเขาใกล้ใครบ้างถ้าใกล้คนที่กองเชียร์เขาเยอะๆเดี๋ยวต้องเชียร์เขาดีๆหน่อย
เออ <laughs> เอาไปแล้วสีขาวนำอ่ะ
นี่แหละครับธนพงษ์มีบุญ
โอ้สีโอ้โหสีแดงกระโดด
อ่าเดี๋ยวต้องมาดู มาดูก่อนมาดูชายาถนอมศรีมาดูชายาถนอมศรี
โอ้โหมีกรีดการ์ดด้วยสีขาวมีกรีดการ์ดโอ้โห